ที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส จัดโครงการพัฒนาเกษตรกร หลักสูตรการพัฒนาความรู้ แก่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัด และอาสาสมัครปฏิรูปที่ดิน ปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายอธิเมธ วงศ์ฤทธิ์เจริญ เป็นประธานกล่าวเปิดการฝึกอบรม ซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาสได้มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ และมีเกษตรกรเข้าร่วมรับการอบรมจำนวน 16 ราย ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ กฎ ระเบียบ และงานด้านการปฏิรูปที่ดิน บทบาท นโยบาย และสาระสำคัญ ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เป็นการสร้างกลไกในการดำเนินงาน ทำหน้าที่ในการติดต่อประสานงาน ประชาสัมพันธ์ข่าวสารในระดับพื้นที่ ระหว่างเกษตรกร ชุมชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หน่วยงานของรัฐในท้องถิ่น ด้านสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส มีแนวทางในการส่งเสริมผู้แทนสปก.ให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนการประกอบอาชีพให้สอดคล้อง และเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ รวมถึงเป็นผู้เสริมสร้างทัศนคติที่ดี มีคุณธรรมและจริยธรรม พร้อมทั้งช่วยประสานติดตามการทำประโยชน์ในที่ดินต่อไป
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาสหรือสปก.นราธิวาสนะครับ ก็ได้มีการจัดโครงการพัฒนาผู้แทนเกษตรกร ประจำปีงบประมาณ 2566 ในหลักสูตรการพัฒนาความรู้ให้แก่คปจ.หรือคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัด และก็อาสาสมัครสปก.หรืออสปก.นะครับ จุดประสงค์สำหรับการจัดฝึกอบรมในวันนี้นะครับ ก็เพื่อสร้างและก็พัฒนาศักยภาพ ความเป็นผู้นำให้แก่เกษตรกร ให้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานการปฏิรูปที่ดินต่อไปนะครับ แล้วก็ส่งเสริมและให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร หลักเกณฑ์กฎระเบียบ แล้วก็งานด้านการปฏิรูปที่ดิน รวมทั้งส่งเสริมและ ให้มีการส่วนร่วมและเชื่อมโยงเครือข่าย ให้มีความร่วมมือร่วมกันทั้งเจ้าหน้าที่สปก.และก็ตัวเกษตรกรเองที่จะได้เป็นตัวแทนในพื้นที่ในการปฏิบัติงานต่อไปครับผม